สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันนะคะวันนี้เราจะมาร่อนแป้ง ถั่วกันนะคะ มาดูค่ะ แป้งถั่วนะคะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ เทปที่แล้วนะคะ ถ้าใครได้ดูนะคะ เป็นวิธีการโม่ถั่วนะคะ โม่ถั่ว วันนี้เราไปตากแดดแห้งแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาร่อนนะคะ เราก็เอาไม้เนี่ยค่ะ ตีแป้งให้แตกนะคะ เครื่องตีแป้งของเรานะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องร่อนค่ะ เครื่องร่อนเราเป็นอย่างนี้นะคะ สลับที่กันก่อนนะคะ เครื่องร่อนใส่เครื่องร่อนนะคะ ค่ะ นะคะ เราก็จะร่อนนะคะ ร่อนจากเครื่องร่อนเนี่ยให้แป้งตกลงไปข้างล่าง นะคะ ร่อนอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะละเอียดนะคะ แห้งละเอียดค่ะ ส่วนนี้แหละที่เราจะเอาไปใช้นะคะ ส่วนที่เวลาร่อนไม่ออกเราก็กลับมาบดใหม่นะคะ เอากลับมาบดใหม่ค่ะ กองไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ร่อนไปค่ะ ค่ะ ร่อนไปจนกว่าจะหมดนะคะ เทก่อนนะคะ ร่อนค่ะ ให้ตกลงไปให้แป้งตกลงไปข้างล่างนะคะ ใช้นี้เป็นตัวยึดไว้นะคะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยตบนะคะ เอาอันนี้เข้ามานะคะ เป็นตัวรับไว้นะคะ ค่ะ นะคะร่อนไม่ออกแล้วเราก็กลับมาบดใหม่ นะคะ ตีแป้งให้แตกนะคะ บางท่านอาจจะไปบดก่อนก็ได้ ใส่เครื่องบดก่อนก็ได้นะคะ มีทำได้หลายวิธีค่ะ ค่ะ ตีแป้งก่อนค่ะ ส่วนนี้นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยที่เราจะนำไปใช้ทำขนมค่ะ นะคะ เหลืองดีนะคะ แป้งถั่ว ส่วนนี้ที่เรานำไปใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาโม่ให้เสร็จร่อนให้เสร็จนะคะ นี่ค่ะเป็นลักษณะนี้นะคะ แป้งถั่วของเรา นะคะ จากนั้นนะคะเราอาจจะนำไปตากสักแดดหนึ่งเพื่อให้แป้งถั่วของเราแห้งสนิทเนี่ยแล้วกลับมาใช้ได้ค่ะ นะคะ แต่แป้งถั่วของเราเนี่ยทำด้วย กรรมวิธีบ้านๆของเรานะคะ เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานก็จะสั้นนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ สมมุติว่าเราทำแป้งเสร็จแล้วนะเราก็ไปทำขนมได้เลยค่ะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ อาจจะ เก็บไว้ได้สัก2วัน3วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามากวันเดี๋ยวคุณภาพของแป้งจะไม่มีค่ะนะคะ ถ้าทำเร็วๆอย่างเงี้ยคุณภาพของแป้งจะ 100% นะคะ เพราะฉะนั้นแป้งถั่วทำอะไรได้บ้าง แป้งถั่วนะคะ ก็สามารถไปทำขนมตะโก้ก็ได้นะคะ ไปปนกับแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งถั่วไปทำขนมลืมกลืนนะคะ แล้วก็ยังทำขนมอะไรได้อีกหลายอย่างนะคะ แป้งถั่วจะมีลักษณะใส เพราะฉะนั้นเมื่อนำไปใส่กับขนมอย่างอื่นเนี่ย อย่างเช่นไปใส่ในขนมน้ำดอกไม้เนี่ยนะ จะทำให้น้ำดอกไม้ของเราใสนะคะ มีข้อดีของแป้งถั่วนะคะ ค่ะ แป้งถั่วทำไว้ใช้เองนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์แชร์เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามให้เราด้วยนะคะ